ร้านอาหารรสเด็ด บรรยากาศริมแม่น้ำกก ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน เชิญพับกบพบกับร้านลมเหนือ จังหวัดเชียงราย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บิ๊กแมพรีวิว อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตะลุยร้านอาหารรสเด็ดแห่งหนึ่งครับ ต้องสปอยไว้ก่อนเลยนะครับว่า ร้านนี้จัดจ้านถึงใจอีกร้านหนึ่งเลยแหละครับ ร้านตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำกก ถนนบุรพาขาออก ทางเข้าร้านอยู่ใต้สะพานลอยยูเทิร์น ลูกค้าสามารถมาได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทางห้าแยกพ่อขุนเมงรายใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น ถ้ามาจากทางสนามบินใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ไม่ว่าจะมาทางไหนก็ดี พิมพ์คำว่าร้านลมเหนือเชียงรายใน Google แล้วกดนำทางมาได้เลยครับ เป็นร้านอาหารสไตล์อาหารไทยเป็นหลักครับ เน้นทะเลสดๆ หมูก็มีนะ ก็ด้วยเจ้าของร้านตั้งใจอยากจะให้คนเชียงราย หรือนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา ได้ทานอาหารรสเด็ดเข้าถึงแก่นของอาหารทะเลจริงๆบระรับรองได้เลยว่าใครที่ลองชิมจะต้องติดอกติดใจ จนต้องบอกต่อกันปากต่อปาก อีกทั้งช่วงเย็นก็ยังมีดนตรีสดทั้งสองวงเพราะๆให้เราได้ฟังนั่งชิลๆยาวๆกันอีกด้วยครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ แปด มาเที่ยวเชียงรายทั้งที ร้านลมเหนือแห่งนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ